สัตว์ป่าปลอดภัย ความสงบสงัดของป่ามีผลดีต่อพระด้านการฝึกจิต สำหรับสัตว์ป่าเองก็มีความคุ้นเคยวางใจ และ อบอุ่นใจได้ง่ายกับพระ ซึ่งต่างกันอยู่มากกับฆราวาส เรื่องนี้ท่านกล่าวว่า กลางคืนดึกๆสงัดฟังเสียงนกยูงร้อง กลางวี่กลางวันไม่เคยเห็นตัวมันนะ เราเห็นสักครั้งสองครั้งเท่านั้นมั้ง นกยูงนะ ไม่เจอมันบ่อยนักเหมือนสัตว์อื่นๆ พวกหมูพวกอีเก้งนี้เจอบ่อย บางที มันก็จุ้นจ้านจุ้นจ้านมาทางจงกรม มันไม่กลัวคน มันมาอาศัยคนมาอยู่รอบๆคน เดินจงกรมอยู่มันก็มาหากิน พวกหมูพวกอีเก้งนี้คุ้นง่ายนะ คุ้นง่ายมากเทียว มันมาเหมือนสัตว์บ้านมาหาเรา หาขุดอะไรกิน ซูดซูดซีดซีดมาเราก็เดินจงกรมเฉย เขาก็ไปของเขาทั้งๆที่เขาก็เห็นเราอยู่เขาไม่สนใจนะ นั่นเห็นไหม พระกับโยมผิดกันต่างสีกัน ผ้าเหลืองเป็นผ้าที่ครองโลกมานาน พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ครองผ้าเหลืองทั้งนั้น ผ้ากาสาวพัส สัตว์เหล่านั้นเคยเกิดเป็นมนุษย์เคยบวชเป็นพระเป็นเณรมาในศาสนานั้นๆมาตั้งมากมาย เพราะฉะนั้นเวลาเห็นพระมันถึงตายใจเลยตายใจเลย เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ป่าอีกเรื่องหนึ่งท่านเล่าว่า เรื่องลิงนี้เรายังไม่ลืมนะ เขาจะออกหากินเวลากลางคืน คือกลางวันคนทำลายเขาเขาไม่ออก กลางวันเงียบเลยกลางคืนเขาออกหากิน เราเดินจงกรมอยู่ กลางคืนเงียบๆเดือนหงายๆเราไม่ได้จุดไฟนี่ เดือนหงายๆในดงนะ ดงหนาป่าทึบ ฟังเสียงเข้ามานี่โถ เสียงลั่นมาเลย เพราะเป็นฝูงใหญ่ใหญ่มากนะลิง เขามีหัวหน้าพามา มันมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่บนทางจงกรมเรานี่ ผลไม้มันสุกเต็มเลย เขามากินนี้ทุกคืน แต่ทุกคืนเราไม่ให้เขาเห็น คืนนั้น เราลองแสดงตัวให้เขาเห็นว่า เขาจะตาดีไหมในเวลากลางคืนนะ โอ้ยลิงนี่ตาดีนะ กลางคืนนะ ออกคืนวันที่เราจะแสดงตัวให้เขารู้เรื่องของเขานั่น เรานิ่งๆอยู่ข้างต้นไม้นี่วะนิ่ง เขามาเต็มไปหมด แต่เวลาเราจะกระดุกกระดิกพลิกอะไรนี้ต้องกะว่าเขากินอิ่มก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเห็นไม่ได้กินอิ่มละ เราต้องกะระยะพอดีเขากิน พอมีตัวไปบ้างก็มี ทีนี้เราก็กระดุกกระดิกนี่พอหัวหน้าร้องจิกทีเดียวเท่านั้นนะ นอกนั้นเงียบหมดเลยนะ เงียบเหมือนไม่มีลิงสักตัวเดียวแหละลิงทั้งฝูงใหญ่ๆนะ นั่นนะเพราะมีหัวหน้าเตือนเอา เราเลยนิ่งอีกละ จนกระทั่งนานแล้วก็มีเสียงหัวหน้าด็อกด็อกแดกแดกแต่พอได้ยิน เสียงตัวหนึ่งดังขึ้นตัวหนึ่งก็ดังทีนี้ออกนะ ออกต่างตัวต่างไปเลยนะแสดงว่าเขาก็อิ่มแล้ว เพราะเราทำนั้นทำเวลากะว่าเขาอิ่มแล้วเขาไป เขามีหัวหน้าเหมือนกันลิงฝูงลิงมีเยอะนะ กลางวันนี้ไม่เห็นแหละเขาไม่ออกคือพวกมนุษย์นี้มันยักษ์นี่นะ ยักษ์หูสั้น มันกินดะไปเลยมนุษย์นี่ ลิงก็ไม่เลือกนี่กลางวันเขาจะไม่ออกหากินนะ ตอนกลางคืนเงียบๆดึกๆเขาถึงจะออกนะ กลางวันนี้ไม่เห็นแหละเขาไม่ออก ต้อง2 ทุ่มไปแล้วถึงจะออก นี่มาคิดถึงเรื่องความปลอดภัยของสัตว์นี้ล่ะ ลำบากมากกว่ามนุษย์เรามากนะ มนุษย์เราไปที่ไหนเป็นอิสระสบายสบาย สัตว์นี้ไปไหนหลบหลบซ่อนๆไม่งั้นตายจริงๆอย่างนกนี้ดูสินี่ ถ้าไม่มีคนรักษาไม่ได้นะนี่ ฉิบหายหมดเลย การทำลายกันไม่ใช่ของดี แม้แต่สัตว์เขาก็ไม่ต้องการเขาไม่ประสงค์ ความตายนี้ไม่ต้องมีใครเรียนที่ไหนล่ะ มันหากรู้ในหลักธรรมชาติของตัวเอง กลัวตายด้วยกันทั้งนั้นสัตว์ทุกประเภท ด้านวัตถุและเครื่องอุปโภคบริโภค โรงเรียน หลวงตา เมตตาสงเคราะห์สนับสนุนทางการศึกษาทั้งในแง่ตึกอาคารเรียน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ในงานธุรการบ้าง ด้านสื่อการเรียนการสอนและอื่นๆแก่โรงเรียนต่างๆหลายแห่ง ตัวอย่าง ประเภทที่ท่านช่วยเหลือเช่น ช่วยสร้างอาคารธรรมสถาน ตึกเรียน อาคารเรียน โต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์ทางการเรียนการสอน ค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียนยากจน เป็นต้น สำหรับตัวอย่างโรงเรียนที่ท่านเมตตาสงเคราะห์ โดยมากอยู่ในจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียง ที่พอจะอยู่ในข่ายความรับผิดชอบในสายตาของท่าน เพื่อดูเหตุผล ดูความจำเป็นมากน้อยในการสงเคราะห์ เช่น โรงเรียนสตรีราชินูทิศ โรงเรียนบ้านตาด โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ โรงเรียนหนองแสงวิทยา โรงเรียนบ้านดงเมือง โรงเรียนบ้านหนองตุ โรงเรียนค่ายประจักษ์ศิลปาคม ด้านธรรมะที่ใช้ในการเรียน ด้วยตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนของชาติ จะได้มีความรู้ติดเนื้อติดตัว อันจะเป็นประโยชน์แก่ตนแก่ครอบครัวและชาติบ้านเมือง ท่านจึงเน้นเสมอ ให้เด็กรู้จักรับผิดชอบชีวิตตนเอง ตามวัยอันควรเป็น อย่างมีหลักเกณฑ์เหตุผล เช่น คราวหนึ่ง ท่านสอนคณะนักเรียนดังนี้ ขยันเรียน รอบคอบ คบเพื่อนดี จงพยายามตั้งใจศึกษาเล่าเรียนทุกคน อย่าขี้เกียจอย่าทะเลถลาย อย่าเห็นการเล่นดีกว่าการเรียน จงเห็นการเรียนดีกว่าการเล่น จะภาคภูมิใจในตัวเอง เวลาสอบก็อาจหาญไม่สะทกสะท้าน และสอบได้คะแนนสูง เพราะความขยันเรียนย่อมได้คะแนนดีเสมอ ผิดกับคนขี้เกียจเรียนอยู่มาก อย่าเอามาเป็นตัวอย่าง จะเสียใจภายหลัง รีบเตรียมตัวในเวลาเรียนและก่อนสอบ อย่าให้บกพร่องในหลักวิชาที่เรียน เวลาสอบตกเราจะตำหนิครูก็ไม่ได้ เพราะเราขี้เกียจบกพร่อง ข้อสำคัญการชอบเที่ยวนั่นละทำให้เราสอบตก เมื่อสอบตกแล้วทำให้เกิดความขี้เกียจขี้คร้านเข้าอีก และชอบคบค้าสมาคม กับเพื่อนฝูงที่เลวทราม เราก็ยิ่งมีใจต่ำทรามไปเรื่อยๆมองเห็นครูเห็นอาจารย์เกิดความกระดากอาย กลัวครูจะซักจะถามนั่นนี่ ไม่อยากเข้าหน้าเสียแล้วเพราะจิตใจมันเสียมันเลวลง เพื่อไม่ให้เป็นดังที่กล่าวนี้ จงรีบดัดแปลงตนแต่ปัจจุบันคือขณะนี้บัดนี้ตลอดไป ตรงไหนที่ยากลำบากให้พยายามเรียนและท่องเสมอจนจำได้ ข้อใดที่ครูบอกหรือครูสั่งให้ท่องจำให้ได้ จงท่องให้ได้ติดปากติดคอจริงๆ อันไหนเป็นความไม่เข้าใจ ก็ท่องให้เข้าใจจริงๆ อันไหนไม่เข้าใจ ให้ศึกษาไต่ถามครูเพื่อความเข้าใจ อย่าเก็บเอาไว้ ด้วยความอายครูและเพื่อนฝูง ซึ่งเป็นสิ่งที่จะปิดทางเพื่อความเข้าใจของตนในเวลาจำเป็น เช่น เวลาสอบ เราระลึกไม่ได้ทั้งๆที่สิ่งนี้เราสงสัยควรจะถามครูอยู่แล้วแต่ไม่ถาม เวลาข้อสอบออกมาก็มาถูกจุดที่เราไม่รู้ที่เราสงสัยนั้นก็เลยขาดผลขาดประโยชน์ ที่ไม่ควรจะขาดไปเสีย และถูกตัดคะแนนลงไป เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง กลายเป็นคนเดินช้าล้าหลังไม่ทันเขา ดังนั้นจึงต้องพยายามศึกษาให้เข้าอกเข้าใจทุกแง่ทุกมุม ไม่สะเพร่ามักง่าย ควรพยายามฝึกหัดตน ให้เป็นคนละเอียดรอบคอบไปด้วยเป็นการดี เวลาสอบจะไม่พรวดพราดและมักได้คะแนนต่ำ และสอบตกเสมอ หนังสือที่ควรอ่าน นอกจากตำราเรียน ที่นักเรียนต้องรับผิดชอบในการศึกษาหาอ่านแล้ว ควรรู้จักค้นคว้าหาความรู้ และประสบการณ์เพิ่มเติมจากหนังสือประเภทอื่นด้วย ในเรื่องนี้หลวงตาเมตตาให้คำแนะนำแก่ลูกหลานไว้เพื่อเป็นหลักเกณฑ์ในการเลือกสรรหนังสือที่ควรอ่าน ดังนี้ เราเห็นคุณค่าของการอ่าน หนังสือทางด้านธรรมะเป็นสำคัญ อ่านทางโลก มันมีฉากหน้าฉากหลัง สุดท้ายก็ฉากหลังนั่นแหละทำลาย ฉากหน้าเป็นเครื่องล่อหูล่อตาล่อใจไปหน่อยๆ ฉากหลังนี่สำคัญ แทงเข้าไปเลยเสียมากต่อมาก แต่เมื่อไม่มีใครคิดทางเรื่องเสียแล้วก็ มันจะเสียขนาดไหนก็ไม่สนใจ มีแต่บืนหน้าเรื่อยๆ ความฉิบหายก็ไปเรื่อยๆ เหมือนไฟลามทุ่ง ส่วนที่เป็นสาระประโยชน์ก็มี ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ผู้ที่อ่านส่วนมาก มักอ่านด้วยความเพลิดเพลินละสิ ไม่ได้อ่านเพื่อหาสาระประโยชน์อะไรนัก ยิ่งเป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวด้วยแล้ว คึกคะนองนี้ โอ้ย เป็นบ้าไปเลยทีเดียว บ้าสดๆร้อนๆ ยิ่งเห็นโป๊โป๊เป๊เป๊ด้วยแล้ว ยิ่งไปใหญ่เลยนะ ลืมนุ่งสิ้นนุ่งผ้านั่นแหละ วิ่งเป็นบ้าเหมือนหมา นี่ละอำนาจของกามตัณหา มันใช่เล่นเมื่อไร มันเคยทำลายโลกมามากต่อมากแล้ว อันไหนก็ไม่รุนแรงเหมือนอันนี้ อันนี้รุนแรงมาก ไม่ว่าสัตว์ว่าคน ถ้าลงอันนี้ได้บีบหัวใจแล้ว มันอยู่ไม่ได้ ต้องดิ้นเทียว มันจึงให้มีน้ำคือธรรมะ อ่านธรรมะ ฟังธรรมะ อบรมธรรมะ เพื่อดับไฟในใจ เพราะสิ่งที่ทำให้เพลิดเพลินนั้น เป็นสิ่งที่มีพิษภัย และความโศกเศร้าแฝงอยู่ในนั้น จึงนำธรรมะเข้าไปชะล้างในจุดนั้น เปิดออกเพื่อเห็นโทษของมัน ด้านศีลธรรมและความประพฤติ เมื่อมีกลุ่มนักเรียน นิสิตนักศึกษา และคณาจารย์จากสถาบันการศึกษาต่างๆ มาทำบุญใส่บาตร ท่านมักแสดงความห่วงใย ถึงศีลธรรม และความประพฤติของเด็กและเยาวชน ดังนี้ ข้อควรปฏิบัติต่อพ่อแม่ ให้สมบัติเงินทอง ข้าวน้ำ อาหารคาวหวาน เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย ให้การพยาบาลรักษาในเวลาเจ็บไข้ได้ทุกข์ ประคับประคองท่านในเวลาแก่ชรา ยืนเดินนั่งนอน หรือไปมาไม่สะดวก รักษาน้ำใจ ไม่ให้ได้รับความกระทบกระเทือนบอบช้ำ จากการแสดงออกของบุตรธิดา แต่ละอย่างละอย่าง บำรุงท่านด้วยวัตถุ หรือด้วยมัญญาตอัธยาศัย ไม่ฝ่าฝืนดื้อดึง ช่วยเตือนด้วยอุบายต่างๆในทางที่ชอบ ปลอบโยนให้รื่นเริงใจ ในเวลาที่ท่านเกิดความหงุดหงิด ไม่สบายใจในบางเวลา ข้อควรระวังกับพ่อแม่ เวลาพ่อแม่ว่าอะไร ก็อย่าถกอย่าเถียง อย่าโต้อย่าอวดรู้อวดฉลาด ว่าตนนี้ได้เรียนรู้ความรู้วิชาในชั้นนั้นชั้นนี้ พ่อแม่ไม่ได้เรียนอะไร จะเรียนอะไร พ่อแม่เลี้ยงลูกมาจนเกือบตาย จะให้เรียนอะไรอีก เข้าใจหรือเปล่าล่ะ ทั้งให้ไปเรียนอีก ทั้งเลี้ยงลูกอีก มันตายละพ่อแม่คน นี่ เราโตขึ้นมา เราไปเรียนหนังสือ แล้วเอาความรู้นี้ไปอวดพ่อแม่ คนนั้นเป็นคนโง่ คนพาลสันดานหยาบ ไม่ดี คนอกตัญญู คนนั้นไปทำอะไรไม่เจริญนะ ดีไม่ดี ลูกเกิดขึ้นมา ก็มาเป็นภัยต่อพ่อแม่ มาเป็นข้าศึกต่อพ่อแม่ เพราะพ่อแม่คือใคร ก็คือเรา เราไม่รู้จักบุญจักคุณของพ่อแม่ฉันใด ลูกก็จะไม่รู้จักบุญจักคุณของเราฉันนั้น อะไรก็ตามเถอะ อย่าได้ลืมคุณของพ่อของแม่ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ใหญ่โตมาก ใครประมาทพ่อแม่แล้ว คนนั้นไม่เจริญเลย ไปไหนก็ไปเถอะ มันหากเป็นอยู่ในนั้นแหละ เพราะพ่อแม่นี้เป็นเรื่องที่หนักมาก ถ้าว่าบุญก็บุญมาก กุศลมาก ปฏิบัติถูกต่อพ่อแม่แล้ว ท่านว่าได้บุญมาก ทักขิเนยยะบุคคลของบุตร คือพ่อกับแม่ เทียบกับพระอรหันต์องค์หนึ่ง ไม่ใช่เล่นๆนะ ถ้าทำผิดก็เป็นพิษอย่างร้ายแรง อ่อนน้อมต่อครูอาจารย์ผู้อาวุโส หลวงตาเมตตาสอนลูกหลานที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนเสมอๆดังนี้ เวลาไปพบครูอาจารย์สถานที่ใด ให้ยกมือไหว้ และทำความเคารพอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆอย่าทำตัวแข็งกระด้างและเฉยเมยไป เหมือนความรู้วิชาของเราเกิดขึ้นมาจากดินจากหญ้า ไม่เกิดขึ้นมาจากความอุตสาห์พยายาม น้ำพักน้ำแรง ความเมตตาสงสารของครู ให้เราคิดถึงครูอาจารย์ว่า เป็นผู้มีคุณค่าอยู่บนหัวใจของเรา หรือ อยู่บนกระหม่อมจอมขวัญของเราเสมอ อย่าได้ลืม อย่าได้ลบหลู่ดูหมิ่น เราจะเป็นผู้เจริญในอนาคต ไม่อับเฉาเศร้าหมอง เวลาเราเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นครูอาจารย์คน ย่อมมีคนเคารพสนองตอบความดีของเรา เราเป็นนักเรียนนักศึกษา เล่าเรียนให้เข้าอกเข้าใจ ให้เคารพครูเคารพอาจารย์ กลับไปบ้านไปเรือน เคารพพ่อเคารพแม่ เคารพวัยวุฒิคุณวุฒิเคารพคนเฒ่าคนแก่เคารพท่านผู้มีบุญมีคุณ เพราะนี้ปราชญ์ทั้งหลายเทิดทูนกันมากมานาน จงพากันรักษามรดกนี้ไว้ อย่าทำให้เสื่อมทรามและสูญหายไป ความรัก สมมุติว่า เรามีความรักความชอบในผู้ใดก็ตาม ความรักนั้นยอมรับว่ารัก เพราะอยู่ภายในใจใครห้ามไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะบังคับไม่ให้เป็นไปตามความรักเสียทุกอย่างนั้น เป็นเรื่องของใจจะต้องบังคับ สติปัญญาจะต้องบังคับตน ไม่ให้แสดงออกในสิ่งที่ไม่น่าดู และในสิ่งที่เสียหาย จนกว่าเวล่ำเวลาได้อำนวยถูกต้องทุกประการแล้วนั้น โลกยอมรับกัน เพราะฉะนั้น โลกนี้จึงมีผัวมีเมีย มีลูกมีเต้าเหล่ากอ อยู่เต็มบ้านเต็มเมือง ไม่มีใครตำหนิกัน เพราะเป็นไปด้วยความถูกต้องดีงาม เป็นไปด้วยขนบประเพณีที่มนุษย์ยอมรับกัน วัยเรียนไม่ใช่วัยลิง อย่าเที่ยวเตร็ดเที่ยวเตร่ เวลานี้ไม่ใช่เวลาเที่ยวเตร็ดเตร่เร่ร่อน ถึงเวลาจะควรเป็นหากค่อยเป็นไปเอง เรื่องอารมณ์คึกคะนองก็เหมือนกัน ชอบสนุกเฮฮาชอบเกาะชอบเกี่ยว ชอบเลี้ยวโน่นเลี้ยวนี่ไม่ดีเช่น นักเรียนผู้หญิงนักเรียนผู้ชาย ก็อย่าไปสนิทกันในทางกามารมณ์อันเป็นทางเสียหายทางเผาบ้านเรือนก่อนปลูกยังไม่เสร็จมันฉิบหาย ในระยะนี้ในวัยนี้เป็นวัยเรียน ไม่ใช่วัยเล่นเลยขอบเขต อย่ากลัวโลกตาฝ้าตาฟางนี้จะสูญหายไปไหนมันไม่สูญหายไปไหนแหละ เพราะมันมีอยู่กับเรากับท่านทุกเวลานาที นอกจากได้ตีกบาลมันไว้ ไม่ให้คนเป็นลิงไปเท่านั้น ไม่งั้นลิงจะมาแย่งเอามนุษย์ไปกินหมด มนุษย์เราสืบพันธุ์มาตั้งแต่ต้นจนอวสานปัจจุบันนี้ และยังจะมีต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องหญิงกับชายแล้วไม่สูญพันธุ์ เรื่องนี้ไม่ต้องศึกษาเล่าเรียน ให้เพิ่มโรคบ้ากามเข้าไปอีก ไม่ต้องมีโรงร่ำโรงเรียนสอนกัน โรคกามก็พร้อมจะเจริญอยู่แล้ว ดังสัตว์เดรัจฉานเขาก็ไม่สูญพันธุ์ เพราะเรื่องกามกิเลสนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในหัวใจสัตว์ทั้งตัวผู้ตัวเมียทั้งหญิงทั้งชายมีอยู่ด้วยกันทั้งนั้นไม่มีคำว่าบกพร่อง เพราะไม่ได้เรียน ไม่ได้ส่งเสริมมัน อย่าเป็นหญิงใจง่ายชายไร้ศักดิ์ศรี เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะไปสนใจกับสิ่งเหล่านี้ อันจะเป็นการทำลายการศึกษาเล่าเรียนและทำลายอนาคตของเราให้กุดด้วนเข้ามา เรามีหน้าที่ที่จะศึกษาเล่าเรียนและรักนวลสงวนตัวทั้งหญิงทั้งชาย ผู้ชายก็รักเกียรติของตัวว่าเป็นชาย ผู้หญิงก็สงวนศักดิ์ศรีอันดีงามของตนว่า เป็นกุลสตรีตามประเพณีของมนุษย์ผู้มีสมบัติผู้ดีของเมืองไทยเราถือกันมาอย่างนั้น เพราะเป็นหลักประเพณีอันดีงามมาแต่ดึกดำบรรพ์ไม่เคยล้าสมัย และมีปมด้อยร่อยหรอแก่ประเพณีของชาติใดในโลก ยิ่งเราเป็นนักเรียนด้วยแล้วเรียนความรู้ก็ให้รู้ ความประพฤติก็ให้ดี การสงวนตัวรักษาตัว ก็ให้ต่างคนต่างรักษาให้ดี มีศักดิ์ศรีทั้งหญิงทั้งชาย ผู้ชายก็อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวจัด มีช่องว่างตรงไหนเข้าทำลาย ซึ่งเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของตัวนั่นแล การทำเช่นนั้นเป็นความเลวทรามของตัวเองเป็นผู้ชายแบบลิงไว้ใจไม่ได้ สุภาพชนรังเกียจติเตียน ทั้งเสียเกียรติแห่งความเป็นผู้ชาย ผู้หญิงที่ชอบปล่อยตัวเป็นคนใจง่ายขายคล่อง เป็นคนขายก่อนซื้อสุขก่อนหาม นั่นคือหญิงเลวทราม บทถึงเวลาเอาจริงเอาจัง ไม่มีใครซื้อ ใช้ไม่ได้ และไม่มีใครนับหน้าถือตาอยากนำมาเป็นสีสะใภ้ กลัวเกรงจะเป็นสกุลขายทอดตลาด ติดยาเหมือนปลาติดเบ็ดเลือดสาด ยาเสพติด เวลานี้มีระบาดอยู่ทุกแห่งทุกหน แม้แต่ในโรงเรียน มหาวิทยาลัยใหญ่ๆก็มีเยอะ ลูกหลานให้รู้จักวิธีรักษาตัว อย่าให้หลวมตัวเข้าไป ทีแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องสนุก เมื่อติดเข้าไปแล้วก็เหมือนกับปลาติดเบ็ดนั่นแหละ มันมีเหยื่ออยู่นิดเดียวที่ปลายเบ็ดนั่นน่ะ พอกินเข้าไปเท่านั้นถูกเบ็ดเกาะปาก ทีนี้ดิ้นไม่หลุดแกะไม่ออกแหละ เบ็ดเกาะติดเลยแล้วก็ตาย ยาเสพติดก็เหมือนกัน เมื่อเสพเข้าไปแล้วก็ติด ติดแล้วไม่ได้เสพไม่ได้ดื่ม ไม่ได้กินอยู่ไม่ได้ ทุรนทุรายเงินทองข้าวของไม่มี ตัวก็ได้ติดยาเข้าไปแล้วทำอย่างไร หาทางบริสุทธิ์ไม่ได้ ก็หาทางทุจริตเที่ยวฉกเที่ยวลักเที่ยวปล้นเที่ยวจี้กดขี่ข่มเหงใครได้เป็นเอาทั้งนั้น คำว่ายางอายไม่มีในหัวใจ ถ้าติดเข้าไปแล้วจนกระทั่งวันตายก็ไม่มีทางหาย ไม่เหมือนโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย รักษาด้วยหยูกยายังมีเวลาหาย แต่ยาเสพติดนี้ถ้าลงได้ติดเข้าในรายใดแล้วรายนั้นต้องเขียนใบตายให้เลย เขียนใบว่าหมดคุณค่า ตายทั้งเป็นไว้ให้เลยทีเดียวทั้งที่ยังไม่ตาย เวลาใส่บาตรไม่เหยียบบนรองเท้า พระพุทธเจ้าเสด็จออกทรงผนวด ไม่เห็นมีใครไปราดยางให้พระพุทธเจ้า มีไหมในตำราว่า พระพุทธเจ้าไปที่ไหนราดยางไปพร้อมๆไม่เห็นมี ต่อไปนี้เราจะต้องได้ถือไม้ติดตัวไปด้วย ไปบิณฑบาตต้องถือไม้ติดตัวไปด้วย เราบอกให้ถอดรองเท้า พอถอดปั๊บ ปุ๊บขึ้นเหยียบเลย ขึ้นเหยียบอยู่บนรองเท้านะ พวกเพื่อนๆล่ะบอกให้ถอดรองเท้า ถอดปั๊บขึ้นเหยียบปุ๊บอยู่ข้างบนไม่ยอมลงนะ ตีขาน่ะสิ ตรงนั้นน่ะมันพิลึกกึกกือ กลัวเท้าสกปรกมากกว่าหัวใจสกปรก หัวใจสกปรกมอมแมมเท้าสะอาดใช้ไม่ได้